รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปเชิญได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วเชิญได้เลยนะครับ วันนี้ครับดัชนีป้วนเปี้ยนแถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับมุมมองของ Financial Cyrus เนี่ยแนะนำให้ทำกำไรเมื่อดัชนีปรับขึ้นแล้วก็ให้จับตาความเสี่ยงจากภายนอกโดยเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐและก็ถ้อยแถลงของเจเน็ตเยเลนประธานเฟดนะครับว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ชัดไม่ชัดแค่ไหนทาง Financial Cyrus แนะหุ้น พี ที ที จี ซี พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนว่าน่าลงทุนจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าหุ้นของ พี ที ที จี ซี ยังขึ้นช้าอยู่นะครับและก็ยังให้หุ้นเด่นอย่างเช่น Home Pro เมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชนและ จี พี เอส ซี จำกัดมหาชนว่าน่าสนใจด้วยนะครับนี่เป็นมุมมองจากทาง Financial Cyrus ขอแสดงความยินดีกับปตท.จำกัดมหาชนคว้ารางวัลหุ้นขวัญใจมหาชน สี่ ปีซ้อนๆครับโดยคุณเกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้เกียรติมอบรางวัลหุ้นขวัญใจมหาชนประจำกลุ่มทรัพยากรแก่คุณวิรัตเอื้อนฤมิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับโดยปตท.ได้รับรางวัลนี้ติดต่อกันเป็นปีที่สี่แล้วนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยรางวัลนี้จัดขึ้นโดยนะครับความร่วมมือระหว่างหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางปตท.จำกัดมหาชนนะครับส่วนในงาน Digital Thailand สองพันสิบหก ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับทางธนาคารออมสินได้ร่วมออกบูธด้วยเป็นบูธแสดงนวัตกรรมประชาสัมพันธ์ธุรกิจธนาคาร Mobile Banking MyMo My Money My Mobile นะครับซึ่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจัดขึ้นนะครับสนใจก็เชิญแวะไปได้นะครับที่บูธของธนาคารออมสินในงาน Digital Thailand สองพันสิบหก ที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ ออกอากาศไปแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เป็นตอนที่หนึ่งของ The Boom Orchid Park กล้วยไม้แสนสวยแห่งเมืองคนงาม ตอนที่หนึ่งนะครับ ผมนั่งคุยกับพี่วิทยายุคแผน กรรมการผู้จัดการบริษัท The Boom Orchid Park จำกัด ติดตามให้ได้นะครับ สามารถชมย้อนหลังรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง ตอน The Boom Orchid Park กล้วยไม้แสนสวย แห่งเมืองคนงามตอนที่หนึ่งได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานั่นเองนะครับ เชิญได้เลยนะครับ และช่วงนี้ครับ ในช่วงที่มีงาน Digital Thailand นะครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าอะไรคือความน่าสนใจของเครื่องมือ Online การลงทุนในยุค Fintech ซึ่งจะใกล้ตัวเรามากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ปรับตัวตามไม่ได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ครับผมเชิญท่านนี้ กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน อินฟินิติ จำกัด คุณเจษฎา สุขทิศ หรือคุณเจษ ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับคุณเจษครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ขอบคุณที่สละเวลาอันแสนที่จะเหลือน้อยนิดเนี่ยมาคุยกับเราอีกรอบนึงนะครับเจษครับ
โอ้ยินดีเสมอครับ
นะเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือลงทุน Online ในยุคดิจิตอลที่
ครับผม
Fintech เนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายเลยเจษครับ
ครับ
ก่อนอื่นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเครื่องมือลงทุน Online เนี่ยในเมืองนอกในต่างประเทศในยุคเริ่มต้นบุกเบิกจริงๆเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงบ้างครับเจษครับ
วันนี้เราคงจะมาคุยกันเรื่อง Fintech ในโลกของการลงทุน แล้วก็อยากจะเล่าให้เห็นถึงกรณีศึกษาในต่างประเทศว่า
ดีๆ
Fintech ในเรื่องการลงทุนที่มันใหญ่ๆ เขาจะเรียกว่าเป็นยูนิคอร์นก็คือบริษัทที่ขนาดเกินพันล้านเหรียญ ตัวอย่างที่จะยกวันนี้บางบริษัทก็เป็นยูนิคอร์นไปแล้ว บางบริษัทก็ยังไม่เป็นนะครับว่า
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
เออเอาละครับไปดูต้นตอกันหน่อยมันเริ่มต้นยังไงบ้างในระดับโลก
ครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับจะเป็นสาย Fintech ที่เกี่ยวข้องกับการจัดพอร์ตวางแผนการเงิน
อืม
วางแผนเกษียณถ้าในอเมริกาเนี่ยบริษัทนั้นชื่อ Wealthfront
Wealthfront นะฮะ
Wealthfront อีกบริษัทหนึ่งชื่อ Betterment นะครับ
อืม
ส่วนในต่างประเทศเนี่ยนะครับอย่างในอังกฤษเนี่ยก็จะมีบริษัทที่ชื่อ Nutmeg ถามว่าแล้ว สองสาม บริษัทนี้ทำอะไรนะครับ
เออ
สิ่งที่เขาทำก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนการเงิน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะเป็นการจัดพอร์ตการลงทุนแบบใช้ asset allocation model
ครับ
บางบริษัทเนี่ยใช้ Fund Manager ด้วยจ้าง Fund Manager มาจัดพอร์ตเลยแต่พอจัดพอร์ต
อ่า
asset allocation เสร็จเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้งานได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับหรือบางอันก็เป็น
อืม
mobile internet อย่างกรณีของ Wealthfront เนี่ยนะครับก็คือมีนักลงทุนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเข้าไปลงทุนใน Wealthfront ผ่านแพลตฟอร์มของ Wealthfront เนี่ยเป็นหลักหลายพันล้านเหรียญสหรัฐเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
มูลค่าที่ลงทุนผ่าน Wealthfront เนี่ยใช่ไหมครับ
ถูกครับล่าสุดเนี่ยสามปีเนี่ย asset under management หรือเงินที่นักลงทุนเข้าไปลงทุนเนี่ย สองพัน ล้านเหรียญ
อื้อฮือ
ครับ
มันก็จะเป็นคล้ายๆกับ
ถือว่าเยอะ
one stop service เลยใช่ไหม จัดพอร์ตลงทุนเสร็จอาจจะหุ้นเท่าไหร่ตราสารหนี้เท่าไหร่อสังหาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ไปดูในส่วนของหุ้นก็สามารถที่จะสั่งซื้อสั่งขายได้ ภายใต้แอปพลิเคชันเดียวคือแอปพลิเคชันนี้ได้เลยใช่ไหมครับเจษครับ
ใช่ครับผม โดยหลักๆเนี่ย Wealthfront Nutmeg Betterment ที่เราให้ฟังเนี่ยจะเป็นเน้นไปเรื่องของสายการวางแผนการเงิน
อืม
อย่างบ้านเราก็จะมีที่เขามี
อืม
license ซี เอฟ พี license ไอ พี ก็คือนักวางแผนการเงิน
ครับ
แต่อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ
อื ม
Online Financial Planning
อื้อฮือ
การวางแผนการเงินออนไลน์
ครับ อันนี้เป็นเรื่องราวจากฝั่งอเมริกาใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นสายที่หนึ่งครับ
อืม
ก็คือสายวางแผนการเงิน
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโบรกเกอร์
อ๋อ
ในเมืองนอกเนี่ยนะครับ
เออๆๆ
ในอเมริกาเนี่ยมันมีโบรกเกอร์อยู่เจ้าหนึ่งชื่อโรบินฮูดนะอย่างกับชื่อหนังเลย
Robinhood นะครับ
โรบินฮูดเนี่ยหลักๆก็คือ Zero Brokerage Broker ครับ
อย่าบอกนะว่าค่าธรรมเนียมเท่ากับศูนย์เหรอ
ค่าธรรมเนียมเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่เลยครับพี่ยุทธ
อ้าว <chuckles> แล้วเขาได้อะไรอะ
โรบินฮูดเนี่ยเขาได้รายได้จากดอกเบี้ยที่เก็บเอาไว้ในบัญชี cash balance อีกทีหนึ่ง
โอ
นึกออกใช่ไหม้ครับ เวลาเราลงทุนแบบ cash balance แล้วก็เอาเงินไปฝากไว้ที่เขา
ใช่
เขาก็จะได้รายได้จากดอกเบี้ยอีกทีหนึ่ง
ค่าธรรมเนียมไม่คิดแต่คิดจากค่าดอกเบี้ยเวลาเอาเงินเข้ามาผ่านบัญชีเขาใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ จริงๆบ้านเราเนี่ยก็เริ่มที่จะมีอะไรคล้ายๆกัน
อาๆๆ
เกี่ยวกับคล้ายๆโรบินฮูดก็คือเคสของสบายโตะ
อาๆ
นะครับ ซึ่งก็เป็นโบรกของญี่ปุ่นมาจับมือกับคนไทย
ครับ
แล้วก็ทำโบรกเกอร์ที่เป็น low cost brokerage เข้าไป
เออ
ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราเป็นโบรกเกอร์ที่เทรดออนไลน์อย่างเดียว อย่างโรบินฮูดเนี่ยเริ่มต้นจากคนไม่กี่คนเอง
ครับ อืม
เป็นนักไอทีนักเขียนโปรแกรมมาเขียน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นทุนในการดำเนินกิจการเขาต่ำมากถูกไหมครับ
ต้นทุนต่ำอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ เพราะว่ามีคนไม่กี่คน เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยสิ่งนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้เช่นกัน
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นบ้างแล้วใช่ไหม <chuckles> เออ
ใช่ครับเริ่มมีกลิ่นนะครับ เริ่มมีกลิ่นมาแล้วครับ
<chuckles> นะอันนี้เป็นสายโบรกเกอร์นะครับ
เป็นสายโบรกเกอร์ครับ
อ่าไปดูอีกสายหนึ่งครับเจษครับ
อีกสายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอันหนึ่งที่ผมสนใจมากๆจริงๆ
อาๆครับ
ก็คือเรื่องของ
ครับ
Social Investment
Social Investment เหรอครับ
ใช่ครับ คือปัจจุบันเนี่ยเรามี Facebook คือโซเชียลมีเดียถูกไหมครับ
ใช่ครับ
Social Investment ก็คล้ายๆ Facebook ในโลกของการลงทุน ในต่างประเทศก็มีบริษัทอย่าง
อืม
eToro นะครับ Scutify มีหลายบริษัทเลยนะครับ
ครับ
ที่ทำลักษณะของสร้าง
อา
Investor Community ลองนึกถึงภาพ Facebook ในโลกการลงทุนก็คงมีแต่คนมาอัปเดต status ว่าวันนี้ลงทุนอะไรวันนี้ชอบอะไร
อา
มีคนมา
อา
follow มีคนมาไลค์แต่ว่าที่ไปไกลกว่านั้นก็คือ Social Investment เนี่ยจะมีการจัด rank จัดลีกบอกมาหมดเลยว่าคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียด้านการลงทุนนั้นคนไหนเก่งอะไรเลือกหุ้นตัวไหน
อื ม
เลือกลงทุนกองทุนไหนจัดพอร์ตอย่างไร และมีปุ่มหนึ่งที่บอกว่า
อืม
invest กด invest ปุ๊บเนี่ยลิงก์เข้าไปลงทุนจริงเปิดบัญชีเสร็จเลย
อืม โอ้
ครับ โอ้โห มันอันนี้ครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ จริงๆในโลกของ Fintech เนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
social bank เลยครับ
อืมอืมๆๆๆ
อีกหน่อยเนี่ยสินเชื่อก็จะเป็นต้องหาสินเชื่อที่ดีที่สุด
ครับ
ประกันก็ต้องหาประกันที่ดีที่สุดเหมือน Open Architecture กองทุนเลยนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยพอ social bank มันก็คือเป็นสังคมออนไลน์ของแบงก์
อา
ที่ซึ่งทุกผลิตภัณฑ์ด้านการเงินการลงทุนเนี่ยเกิดความสัมพันธ์ของ community Online ในลักษณะของโซเชียลมีเดีย
อืม อา ครับ
และผลลัพธ์ของมันออกมาเนี่ยก็เอาไปลงทุนได้
คุยกับเจษนะครับได้ความรู้นะสามสายแล้วนะ Fintech ที่เป็นสายวางแผนการเงินอันนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากฝั่งของอเมริกาแล้วก็เป็นต้นแบบสำคัญนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
สายต่อมาคือสายโบรกเกอร์นะครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็บ้านเราก็พอได้เห็นบ้างแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
Social Investment นะครับอันนี้คาดว่า
ครับผม
น่าจะอีกไม่นานก็เลยต้องถามเจษเลยว่าทั้งสามเรื่องนี้ในบ้านเราในเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีโอกาสสัมผัสสายไหนก่อนแล้วก็สายไหนมาแล้วสายไหนกำลังจะมาและสายไหนเนี่ยเตรียมจะแจ้งเกิดได้ในอีกไม่ช้านี้ในบ้านเราครับเจษครับ
ครับ ครับที่ผมเห็นในบ้านเราเนี่ยก็มี Fintech ด้านการลงทุนทยอยเกิดขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็น
อืม
FINNOMENA ที่ผมก่อตั้งขึ้นด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ที่ผมเห็นอยู่ในสปอตไลท์มากๆนะครับก็จะเป็นสายของด้านของการที่ใช้เครื่องมือทางด้านเชิงปริมาณช่วยตัดสินใจลงทุน
ครับ อืม
ก็ต้องยกให้สองพี่ใหญ่อย่างจิตตะและก็ Stock Radar นะครับ
อ่า
อันนั้นคือเขาใช้เครื่องมือเชิงปริมาณ
ครับ
เช่นการใช้จิตตะสกอร์ก็ดีหรือการใช้เรดาร์เช่นเครื่องมือ Stock Screener
ครับ
แต่เขาเรียกให้มันน่ารักหน่อยเรียกว่าเรดาร์นะครับ
อืม
ในการที่จะมาช่วยในการเลือกการลงทุนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ตัว Fintech ด้านการวางแผนการลงทุนเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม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  ครับ
หนึ่งในนั้นปัจจุบัน FINNOMENA หนึ่งฟังก์ชันในนั้นที่ชื่อ NTER เนี่ยก็เริ่มไปแตะแตะเรื่องการวางแผนการลงทุนอยู่บ้าง
เออ งั้นผมถามซะเลยนะครับไหนๆเจษก็แตะๆเรื่องนี้แล้วนะครับ
นะครับ ครับ ครับ
เอ่อถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Stock Radar จิตตะ
ครับ
.com กับ FINNOMENA NTER
ครับ
FINNOMENA NTER โดยคุณเจษเนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างจากจิตตะ .com และ Stock Radar ตรงไหนยังไงบ้างครับเจษครับ
ครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบเป็น FINNOMENA โดยภาพรวมเลยแล้วกันนะครับกับจิตตะกับ Stock Radar นะครับก็คือตัวจิตตะกับ
อ่า
Stock Radar เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการใช้การคำนวณหรือ quantitative เครื่องมือเชิงปริมาณต่างๆใช้ math ใช้การคำนวณต่างๆในการที่จะสร้างสกอร์สร้างเรดาร์อะไรออกมานะครับแต่ในส่วนของ
อ่าใช่ ครับ
FINNOMENA เนี่ยเราเน้นไปที่คอนเทนต์นะครับก็จะเห็นว่าเรามีกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเนี่ยที่เขียนบล็อกออกจัดรายการเนี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณสามสิบท่านแล้วนะครับในวันนี้
โอ้สามสิบแล้วเหรอ
มา ใช่ครับ
<laughs> เริ่มต้นจากตาเจษกับตาแบงค์
จากแปดจากสองขึ้นมาเป็นแปดตอนนี้เป็นสามสิบแล้วครับ
โอ้โห
ครับ
อืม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 
เพราะฉะนั้นก็เลยมีคอนเทนต์เนี่ยตอนนี้คอนเทนต์ที่เราสร้างไปเนี่ยเกินหลักห้าร้อยไปแล้วนะครับ
อ่าอ่า
แล้วเร็วๆนี้มันจะไปไกลถึงตัวที่เรียกว่า ยู จี ซี ด้วยเรากำลังซุ่มทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนของ
ครับ
FINNOMENA เนี่ยข้อมูลด้านการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเชิง education จะเยอะ
อืม
เช่นมีบทความให้เราอ่านกัน มีการจัดรายการ FINNOMENA Live นะครับ
อ่า
หรือว่าอย่าง ยี่สิบเก้า พฤษภานี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เราก็
ครับ
กำลังจะจัดงาน FINNOMENA Unlock Day นะครับ
งานใหญ่ด้วย
ใช่ครับ เป็นงานใหญ่งานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ FINNOMENA เลยที่ Central World นะครับโรงหนัง เอส เอฟ Central World นะครับ
อืม
ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ใน Facebook ของ FINNOMENA นะครับ
ครับ
นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น FINNOMENA ก็จะเน้นการให้ข้อมูลเชิงคุณภาพ
อืม
แล้วก็เป็นการ bonding กันหรือความสัมพันธ์ระหว่าง financial influencer หรือกูรูที่เรียกง่ายๆว่ากูรูเนี่ยกับคนอ่าน
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้คนเหล่านั้นเนี่ยพา experience ประสบการณ์ไปสู่การลงทุนครับ
อืมถ้าถามเป้าหมายในการลงทุนของทั่วๆไปเนี่ยผมว่ามีไม่เกิน ห้าหก อย่างเจ็ดลงทุนเพื่ออะไรเพื่อใช้ยามเกษียณ
ครับ
ลงทุนเพื่ออะไรต้องการจะเก็บไว้ซื้อรถซื้อบ้าน
ใช่ครับ
นะหรือต้องการไปช้อปปิ้งเยอะๆหรือไปเที่ยวต่างประเทศนะหรือเก็บเงินเพื่อส่งลูกเรียนนอกเรียนต่อโทประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ นั่นแหละครับเกือบครบแล้วครับพี่ยุทธ
มันจะตอบโจทย์ไหมสำหรับตัว FINNOMENA NTER เนี่ยเจษ
ใช่ครับ ถ้าตัว Enter เนี่ย Enter ก็ย่อมาจาก
อ่า
Entry คือเริ่มต้นนะครับ ก็คือตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของเราเลย
อ๋อ
อย่างเช่นในงาน Startup Thailand ล่าสุดเนี่ยมีผู้สนใจสมัครใช้อยู่
ครับ
สองร้อยสี่สิบ คนนะครับ แล้วก็เป้าหมายการเงินของ
อืม
สองร้อยสี่สิบ คนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเป้าเกษียณเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยคนละ สิบเจ็ด ล้านบาท
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็เงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านบาท
ครับ
แล้วก็มีเงินลงทุนต่อเดือนที่ต้องทำ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost กันอีก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกรณี FINNOMENA NTER ที่เราเน้นเรื่องการวางแผนการเงินแต่ว่าถัดๆไปโดยเฉพาะเรื่อง
ครับ
Social Investment เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมสนใจมาก
อ่า
แล้วก็เชื่อว่าจะมีอะไรที่ใหญ่กว่า Enter นะครับ
อ่าอ่า
มาให้ได้ลองใช้กันเร็วๆนี้นะครับ
coming soon coming soon นะครับ
Coming soon ครับครับ
อ่าเจ้าตัว FINNOMENA NTER เนี่ยใช้ง่ายไหมรุ่นใหญ่ใช้ได้ไหมครับเจษครับ
ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ถามข้อมูลเบื้องต้นแค่ไม่กี่อย่างนะครับ ว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ
อืม
พร้อมจะลงทุนวันนี้เท่าไหร่ พร้อมจะลงรายเดือนเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นพอร์ตที่แนะนำเลยนะครับ โดยปัจจุบัน
อ๋อ
FINNOMENA NTER ก็เป็นเหมือนเครื่องมือในการช่วยให้คำแนะนำการลงทุนของนักวางแผนการเงินอีกที
อืมอืม
ผมสร้างมันขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เป็นมิตรกับนักวางแผนด้วยคือนักวางแผนสามารถนำตัวนี้ไปใช้ในการแนะนำลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่าแต่ลูกค้าเองหรือตัวประชาชนทั่วไปก็ใช้ได้ใช่ไหมเจษ
ใช่ครับใช่ครับโดยที่ในงาน
เออ
FINNOMENA Unlock Day ก็จะเปิดสิทธิ์ให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้ใช้ Enter อีกรอบหนึ่ง แล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นอีกสักพักก็น่าจะเปิดอย่างเป็นทางการครับ
เจษจะฝากคำแนะนำจะฝากคำเตือนยังไงบ้างสำหรับการเตรียมรับมือนะครับกับ Fintech ซึ่งจะเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันเลยโดยเฉพาะนักลงทุนรุ่นใหญ่ครับเจษครับ
ครับ ครับ ก็สำหรับ Fintech เนี่ยจริงๆอยากจะฝากกับผู้ประกอบการ Fintech ด้วยกันเองก็คืออยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเน้นไปที่ตัวผลิตภัณฑ์ของท่านว่ามันตรงกับความต้องการของคนไทยหรือเปล่า
ครับ
ผมเห็นหลายๆ Fintech หรือสตาร์ทอัพเนี่ยไปเน้นเรื่องของการระดมทุน
อืมอืมอืม
อยากจะมี Venture Cap เข้าอยากให้กองทุนนั้นกองทุนนี้เข้ามาลงทุนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเงินหนึ่งบาทที่มาจากลูกค้าที่ไว้ใจแล้วก็ใช้งานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
สำหรับผมเนี่ยมีค่ากว่าเงินหนึ่งบาทที่มาจากนักลงทุนที่มาซื้อหุ้นบริษัทเรามากมายนักนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าสมมุติเราระดมทุน Venture Cap ได้เรามีชื่อเสียงโด่งดังเฟซบุ๊ค
อืม
มีคนตามล้านคน
ครับ
แต่ผลิตภัณฑ์เราขายไม่ได้ไม่มีคนใช้เนี่ย
อืม
สุดท้ายทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนแค่ละครเรื่องหนึ่งที่มันไม่มีอยู่จริงตอนจบถ้าไม่มีลูกค้าไม่มีคนเชื่อแล้วก็ใช้เนี่ย
เออ ครับ
มูลค่ากิจการสตาร์ทอัพเราก็จะเหลือศูนย์ทันทีนะครับ
มันจะเป็นหนังสั้นที่จบแบบไม่ Happy Ending เลย
ถูกต้องครับผมเห็นวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยตื่นตัวมากเรื่องการทำสตาร์ทอัพ
อา ครับ อืม
จากงานที่ผ่านมาเนี่ยคนมาดูหลายหมื่นคน
ครับ
แต่ผมเห็นว่าทุกคนเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าจะไป pitch จะไปหานักลงทุนมาลงในบริษัทตัวเอง
เออ
แต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญมากพอกับการที่ว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรให้กับผู้บริโภคที่ผู้บริโภคต้องการ
อืม ครับ
เราจะมีอะไรที่สามารถอยู่กับผู้บริโภคไปได้นานๆ
อืม
ขนาด Ensogo ที่เราเคยเห่อโด่งดังกันวันนี้ยังแทบจะแย่แล้วเลยถูกไหมครับ
วันนี้ยังต้องลดคนเลยใช่ไหมอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ที่ตื่นเต้นหวือหวาเร้าใจแค่ชั่วครั้งชั่วคราววันนี้แต่มันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจแล้วก็อยู่ได้ยั่งยืนในระยะยาวนะครับ
ครับ อา ครับและในฝั่งของผู้ลงทุนรุ่นใหญ่เองต้องปรับตัวอะไรบ้างเพื่อรองรับกับ Fintech ใหม่ๆที่กำลังจะมีเข้ามาครับเจษครับ
สำหรับนักลงทุนหรือ Investor เนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า sector พวก Fintech เหล่านี้หรือว่าสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยจะเริ่มเข้ามามีบทบาทต่อเศรษฐกิจไทยมากขึ้นคือมาช่วยทำให้เศรษฐกิจโตนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็เป็น value added product นะครับขณะเดียวกันนักลงทุนก็ควรจะใช้ Fintech พวกนี้ให้เกิดประโยชน์ในการลงทุนเนื่องจากว่าต้นทุนต่างๆเนี่ยถูกลงแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆที่ได้ประโยชน์แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนให้ลงทุนได้ดีขึ้นด้วย
อืม ครับ ก็เปิดกว้างแล้วก็ลองเข้าไปใช้ดูนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าเราหนีไม่ได้แล้วนะครับ <chuckles> หนีไม่ได้แล้วนะอ่า
ครับ โดยสรุปสั้นๆคือสนุกครับปีสองปีนี้โดยเฉพาะปีนี้นะครับมันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแล้วก็รวดเร็วเหลือเกินคิดว่ามันเป็นปีที่สนุกสำหรับทั้งฝั่งผู้ประกอบการ
<chuckles>
Fintech ก็ดีนักลงทุนผู้บริโภคผู้ใช้งานก็ดีนะครับมีอะไรใหม่ๆให้ลองใช้กันเยอะนะครับในยุคของ
อ่า
Internet of Things แบบนี้ครับ
ดีครับดีครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับเจษครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยุทธครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณเจษคุณเจษฎา สุขทิศกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน Infinity นะครับมาคุยให้ฟังถึงเครื่องมือ Online ลงทุนในยุค Fintech แล้วก็ยกตัวอย่าง FINNOMENA NTER ของทาง Infinity นี่ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็จะมีงานใหญ่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ก็คาดว่าน่าจะได้รับความสนใจอย่างล้นหลามอีกเช่นเคยนะครับ เอาใจช่วยนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง